Let's go.
Means before you were born!
น้องๆทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับผมนะก็ bell eiki นะครับ วันนี้นะครับจะมาตาม คำถามนะที่บอกว่าเอ้ยพี่เบลเปลี่ยนสีตัวยังไงเหรอเฮ้ยพี่เบลเปลี่ยนยังไงเหรอให้มันแบบว่าเนียนๆกับพื้นหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะ คลิปนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ กดเข้าไปอ่ะเอาหน้าแรกก่อน หน้าแรกนะครับกดเข้าไป survival นะฮะแล้วก็กดคำว่าอันนี้ อะไรอ่ะ นี่แหละ เอ้ยไม่ใช่ กดผิดกดนี่กดคำว่าแอปอะไรเนี่ย นะ เนี่ยแล้วมันก็จะมีหน้าให้เลือกถ้าสมมุติเป็นโกนะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ นี่แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ผมชอบหน้านี้นะครับชอบหน้ายิ้มชอบหน้าอะไรอย่างนี้ ถึงแม้มันจะเด่นแต่กูชอบอะทำไมอ่ะ <laughs> หัวไม่ต้องเอานะครับก็ติ๊กออกติ๊กออก หนวดเนิร์ดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ครับ เนี่ยแล้วแต่คนชอบ อาบังขายถั่ว ก็ไม่เอานะครับ เราจะเป็นผู้เล่นที่แบบว่าไก่ๆนะครับ ต้องแต่งตัวแบบไก่ๆ ต้องทำตัวไก่ๆนะครับ ก็สีก็ปรับได้ตามนี้นะครับเนี่ย จะเอาสีอะไรอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วแต่นะครับว่าเปลี่ยนสีตัวยังไงนะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบไก่ๆนะฮะ โอเค กดเข้าตรงนี้ก่อน เอาแว่นตาออก ผมจะเล่นแบบไก่ๆให้ดูนะครับ ต้องโชว์ไก่โชว์ไก่ มาเดี๋ยวเราไปโชว์ไก่กัน เอ้ยน่าจะเปลี่ยนชื่อด้วยลืม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะได้ น่า แทบไม่ได้แตะเกมนี้เลย นี่นะครับก็เป็นการเล่นแบบไกลๆนะครับ นี่เนาะ ยิงแบบไกลๆ เซฟเตียงครับ นี่เซิร์ฟหนึ่งนะครับเนี่ย อ๋อคนเขาอยู่ฝั่งนู้นกันโอเค เดี๋ยวเราจะไปยิงเขากันนะครับ เป้าใหญ่เท่าบ้านเท่าเมืองนะครับไม่ต้องถามนะฮะ ว่าโหดหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าแบบไกลๆแล้วกันเนาะ <laughs> เราจะมาเล่นแบบไก่ๆเอาไก่ไปยิงไก่อะไรอย่างเงี้ยไก่ยิงคนโหดอะไรเงี้ยเท่เดียว แน่มีคนโหดแล้วมีคนโหดแล้ว จะตายเพราะจมน้ำนี่แหละเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยขึ้นดิเฮ้ย โอเค <laughs> รู้สึกว่าปืนว่าละทำไมยิงไม่ตาย ก็สำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับก็ ฝึกๆนะครับผมมันไม่ได้ยากหรอกเกมเนี้ย ค่อยๆฝึกไปนะครับ เดี๋ยวตามันก็จะชินเองว่าอันไหนคนอันไหนผีหรืออันไหนเป็นยังไงยังไง ถ้าเรายังบอกพูดกับตัวเองเสมอว่าเออผมเล่นไม่โหดอ่ะผมเล่นไม่เป็นอ่ะมันก็จะเล่นไม่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับ มันต้องฝึกครับ เพชรอะกว่ามันจะสวยกว่ามันจะอะไรอะ มันก็ต้องขัดเกลาก่อน นะครับ ไม่ขัดเกลามันจะสวยได้ไง นะครับ มีคน TPA มาก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมคีย์บอร์ดมันลื่นจังวะ อ๋อ โอเค ไปครับโฮมกันก่อนดีกว่า ว่าแล้วนะ เกือบตายจริงๆด้วย <laughs> แกล้งเด็กนี่สนุกจริงๆเลย เฮ้ยโดดไม่ได้ว่าละ <laughs> โอ้ขาหัก เนี่ยเขาอยู่ด้านล่างเนี่ยตัวดำๆเมื่อกี้เห็นอยู่ ฮัลโหลสวัสดีครับนายผมเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะนาย ผมเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เขาเอารถมา
ใช่เหรอใช่ผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ที่อยู่บนหอเนี่ยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี่ก็น่าผู้เล่นใหม่นะเนี่ยวีเอสมายิงเหรอ
ใช่ครับผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับพี่ พูดมากไอ้ห่านี่ <laughs> ผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับพี่ พี่อย่ายิงผมเลยผมเป็นไก่ผมเป็นไก่ นี่นะครับ ก็จะมาสอนประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็จะเป็นไก่ให้เขายิงก่อน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเล่นเลยอะ <laughs> บอกเลย เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวะวุ่นวาย วาเลนทงวาเลนไทน์เกี่ยวเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว รู้สึกไม่เกี่ยวแล้ว โอเค เดี๋ยวจะตัดคลิปไว้เท่านี้กันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะออกไปข้างนอกแล้ว พอดี มีนัด นะครับ มีนัดออกเดทนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ใครที่มาเล่นใหม่หรือได้ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดซับ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ กดหากดเหี่ยว ดิสลง ดิสไลค์อ่ะ กดไปเถอะนะครับ ขอบคุณมากกันสำหรับใคร มันมีคนหนึ่งผมลืมพูดไป ใครที่พิมพ์ชมผมนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยกันนะครับ ผ่านคลิปนี้ด้วยกันเนาะ วันนี้บ๊ายบายครับผม